สวัสดีครับ วันนี้เซลตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้พามาชมนะครับ เจ้า Royal Enfield Bullet Classic 500 นะครับ สภาพสวยมากๆนะฮะ สีเดิมโรงงานนะครับ คันนี้เป็นรถสีเทาเดิมโรงงานนะครับ เป็นตัวสีโครเมียมนะครับ สภาพสวยนะฮะ มีของแต่งพอประมาณนะฮะ ที่สำคัญนะคันนี้สภาพใหม่เงางามมากๆครับ นี่นะครับ ตัวแคร้งสภาพเดิมนะครับ ไม่มีเก็บงานนะฮะ มีท่อแต่งลิเบโร่นะครับ สภาพสวยมากๆ ใครสนใจติดต่อเซลตั้มนะครับ 0635653545 นะครับ นี่นะฮะ มาดู ถังน้ำมันไม่มีบุบไม่มีถลอกนะฮะ เลขไมล์วิ่งมา 6,000 โลนะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะฮะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ หรือแอด ID Line มาได้เลยนะครับ ID Line เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ